การปรับตัวนะ
ค่ะ
1589นะครับ1589.87ละอันนี้เดี๋ยวผมขอดูนี่นิดหนึ่งแป๊บเดียว
ค่ะ ค่ะ
อ๋อหุ้นเคาะข้ามข้ามคืนเอาว่าไม่มี วันนี้ไม่มีครับ
อ่ะหุ้นห่อกลับบ้านห่อไม่ไหวแล้วมั้ง
ไม่มี ไม่มี ไม่กล้าไม่ห่อไม่ได้ไม่ห่อไม่ได้เพราะว่าตลาดมันเป็น
ไม่กล้าห่อ
ปรับตัวนะครับแล้วก็
ค่ะค่ะ
ขณะนี้ยุโรปก็เป็นลักษณะอ่อนตัวผมว่าตลาดมันแกว่ง
ค่ะ
นะครับตลาดมันแกว่งเพราะนั้นก็ ทำไงดี นักลงทุน มีการขายหุ้นใน หลายตัวมากนะไอ้แบงก์อ่อนตัวผมคิดว่าคงต้องรอวันพรุ่งนี้ที่ตลาด1589
ค่ะ
1590จริงๆแล้วว่ามันก็เป็นจุด น่าจะเล่นการ rebound นะแต่มันมีข่าวเมื่อกี้นี้ข่าวเป็นอันหนึ่งก็เรื่องเกี่ยวกับ ดอกเบี้ยเรื่องเกี่ยวกับอะไรพวกเนี้ยนะครับมันก็เลยทำให้เกิดความไม่แน่ใจสภาพตลาดเกิดขึ้นมา ก็เป็นลักษณะของการอ่อนตัวครับ
อืม มองว่าอ่อนตัวไปขนาดไหนนะคะ
เดี๋ยวนะครับ ดูเทคนิคฮะขณะนี้เนี่ย ในแง่ของเซ็ต
ค่ะ1590นะคะ
ครับมีเส้นอยู่เส้นหนึ่งที่ เป็นสีฟ้าเดี๋ยวนะครับเดี๋ยวนะครับ เดี๋ยวนะครับ เส้น มีเส้นอยู่เส้นหนึ่งคือ1583ที่ 5วัน
ค่ะ ค่ะ
1580นะฮะ 1580 1583เส้น5วันส่วนเส้น10วันอยู่ที่1570แต่ไม่น่าหลุดเส้น
ค่ะ 1570ค่ะ
157นะ1580นะฮะ
ค่ะค่ะ
1580 1570จะเป็นตัวรับฮะ
อืมอืม
เคยขึ้นมา2วันที่แล้ว
ค่ะ
ฮะก็เป็นลักษณะการแกว่งลงไปข้างล่าง
ค่ะ
มีความหมายอันหนึ่งซึ่งไม่ค่อยดี ความหมายไม่ค่อยดีอันหนึ่งก็คือตัว slow sto ผมเนี่ยนะฮะตอนนี้เนี่ยมันอยู่ที่ 89.84 หักหัวในทิศทางที่จะตัดเส้นสัญญาณลง นะฮะไอ้ตัวนี้น่ากลัว
ค่ะ
ความหมายคือถ้ามันไม่สามารถยืนที่ระดับ1583ได้นะครับมันจะลงมาเล่นข้างล่างเลยมันหมายความว่าเส้น candlestick เนี่ยมัน ลงต่ำกว่าเส้น5วันนะฮะลงมาเล่นที่เส้น10วันแล้วถ้าลงไปอีก5วันเนี่ยมันจะเป็นลักษณะอ่อนตัวแต่ถ้ามองภาพ fundamental ไม่น่าเกิดขึ้นเป็นเพราะว่า1570น่าจะเป็นจุดรับได้เป็นเพราะว่า อาทิตย์ที่2ก็คือประมาณวันอาทิตย์ที่7 8 9 10 11 12เนี่ยมันจะมีผลการงานมาช่วยเพราะฉะนั้นตลาดก็จะเป็นลักษณะของการประคับประคองตลาดไป
ค่ะเมื่อช่วงเช้าที่พี่ตัวเซตเองนะคะที่เส้นของพี่บอกเมื่อเช้าที่
ครับ
FM 97นะคะจำได้นะคะว่ามันยืนยังเสี่ยงอยู่นิดหนึ่งตอนเช้าที่ยืนเขียวๆนะคะ
ครับ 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 89ตอนนั้นเนี่ยมันจะอยู่ที่5วันเนี่ยมันจะอยู่ที่1583ฮะ แล้วก็ อะไร เส้น10วันก็ตัวเดิมฮะ
อืมยังเป็นเส้นเดิมนะคะ
ตัว candlestick เปลี่ยนไปในทิศทางของตัว เมื่อ ตัวของ slow sto เปลี่ยนไปในทิศทางที่หักหัว
ค่ะค่ะ
พอมีแรงขายเสร็จมันก็จะคือเนื่องจากตัว slow sto ที่มันอยู่ระดับ 89 แล้วเนี่ย
ค่ะ
โอกาสของความน่ากลัว ของตลาดมันมีค่อนข้างสูงฮะก็อย่างที่บอกฮะว่าถ้าสมมติว่าสภาพของตลาดภายในต่างประเทศนี่มันไม่สามารถกลับในทิศทางที่บวกได้นะครับแต่ผมมองอย่างนี้ครับผมมองอีกด้านหนึ่งผมมองว่าตลาดหุ้นในสหรัฐอเมริกาเมื่อคืนนี้ลงไป133เพราะวันนี้เนี่ยณปัจจุบันเนี่ยตลาดของยุโรปจะเป็นลักษณะการอ่อนตัวก็ตามเนี่ยพรุ่งนี้คงจะมีการเข้าไปทดสอบที่บริเวณ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
1580 เพียงแค่นั้นเอง นะฮะแล้วก็น่าที่จะ
ค่ะ
เพราะใช้2วันเนี่ยมันจะทำให้ตลาดหุ้น ในยุโรปกับอเมริกาคืนนี้เนี่ยในอเมริกาอาจจะมีการอ่อนตัวแต่พออีกวันหนึ่งคือวันศุกร์แรงขายคงหมดวันจันทร์คงจะมีการ rebound ครับ
อ๋อค่ะค่ะ
เพราะฉะนั้นถ้าจะเล่นก็คือเล่นพรุ่งนี้ช่วงบ่าย
อืม
ถ้าจะซื้อของนะฮะ
ค่ะ
จะซื้อของพรุ่งนี้ช่วงบ่ายเพราะว่าถ้าพรุ่งนี้ช่วงบ่ายเนี่ยดัชนีที่ใกล้เคียงมากที่สุดก็คือ15ประมาณ1580นะว่า ตัวเส้น moving average ใน5วันเนี่ยจะรับที่1583ก็ตามแต่1580จะเป็น เส้นเด็กที่ปลอดภัยที่สุดครับ
อืมค่ะ 158
ไม่ก็เป็นไปได้ครับว่าไม่น่าเอาหอกลับบ้านเพราะ
อืม
ว่าเทรนของตลาดเนี่ยมันเป็นเทรนคือหนึ่งตัวเครื่องไม้เครื่องมือในส่วนเนี่ยมันเป็นลักษณะของการ ปรับตัวนะครับแล้วมันอยู่ในแดนของ
ค่ะ
89% นะ
อืม
โอกาสของการที่จะหักหัวลงเนี่ยมันมีแต่เนื่องจาก มันมีช่วงของช่วงเวลาในสัปดาห์หน้าเป็นช่วงของ ผลการงานเพราะนั้นมันจะฝืนไประดับหนึ่งก่อน
ค่ะ
นะฮะมันคงไม่ได้เป็นขาลงทันทีเต็มรูปแบบแต่พอหลังจาก
อืม
อีก2อาทิตย์แล้วเนี่ยนะฮะแม้ถ้าบริเวณของตลาดเล่นบริเวณที่1570 1580อยู่ตรงนี้เนี่ยตลาดจะเปลี่ยนเทรนเป็นขาลงเลยนะครับต้องระวัง
ค่ะ ค่ะ ถ้ายืนตรงนี้ใช่ไหมคะ
ครับผมถ้ายืนไม่ได้นะฮะถ้ายืนไม่ได้ตลาดจะเปลี่ยนเทรนทันทีครับ
อืม ค่ะยืนในกรอบไม่ให้หลุด1570นะคะอ
ครับผมใช่เพราะฉะนั้นเรามาระวังนิดนึงนะครับในช่วงนี้เนี่ยจะเห็นสภาพตลาดที่ชัดเจนอย่างนี้คือเช้าๆเรายังเห็นหุ้นบวกเยอะนะครับแต่พอช่วงบ่ายพอตลาดในต่างประเทศอ่อนตัวเนี่ยนะครับแรงขายก็จะมีเข้าสู่ในตลาดนะครับแล้วก็แรงขายตัวนี้เนี่ยทำให้ตลาดนั้นเป็นลักษณะอ่อนตัวตอนนี้เนี่ยถ้าถามว่าหุ้นตัวไหนแข็งวันนี้ฮะมองวันนี้หนึ่งอินทัชแข็งจัสมินแข็งหันไทยแข็งเดมโก้แข็ง
ืม
AOT แข็งนะส่วนหุ้นแบงค์เนี่ยกับ
ค่ะ
เมื่อกี้นี้ผมให้ดู PTGC เมื่อเช้านี้นะฮะให้ดู PTGC เนี่ย
ปตท GC ค่ะ
ตอนนี้มันอ่อนตัวลงมาแล้วนะฮะเพราะนั้นมันจุดที่ผมเรียนให้ทราบว่า
อืม
slow storm อยู่ในระดับสูงนะฮะเพราะฉะนั้นมันก็มีลักษณะของการปรับได้
ค่ะ
มันมีโอกาสปรับได้เลย คราวนี้แต่ปรับเนี่ยมันปรับแค่ปรับเลี้ยงเฉยๆเพราะว่ารอผลการงานเข้ามานะครับ
อืม ค่ะค่ะลองดูใช่ไหมคะ
ครับผมครับ
ค่ะตัวปตท GC ที่แนะนำเมื่อเช้าด้วยใช่ไหมคะ เป็นตัวที่
ปตท GC อย่างที่บอกฮะตัว slow sto เมื่อเช้านี้ที่มันอยู่ในแดนที่มันมีความเสี่ยงอยู่นะฮะเพราะฉะนั้นผมให้คอมเมนต์ไว้ว่า
ค่ะ อืม
ตัวนี้เนี่ยพอลักษณะของอาการพอมันปรับแล้วเนี่ยมันสามารถที่เปลี่ยนเทรนได้เลยนะครับแต่มันไม่ได้หมายถึงว่าเป็น ขาลงทันทีนะฮะมันเป็นไปเทรนแกนยืนแล้วก็มันจะทำกำไรกับมันไม่ได้ครับผม
ค่ะ อ๋อ
ช่วงนี้ตลาดเนี่ยต้องยอมรับอย่างหนึ่งว่าณช่วงที่เรากำลังคุยกันอยู่เนี่ยตลาดมันมี อยู่สองด้านด้านหนึ่งเนี่ยเกิดความไม่แน่ใจเนื่องจาก ตัวของเครื่องไม้มือทางเทคนิคเนี่ยมันอยู่ใน overbought หมายถึงว่าซื้อมากเกินไป
ค่ะ
พอซื้อมากเกินไปเนี่ยโอกาสของตลาดที่จะฉีกขึ้นไปเล่นที่ 1,600 กว่าๆขึ้นข้างบนเนี่ยมันก็ลำบากหน่อยฮะ เพราะนั้นวันนี้เราเห็นที่ตั้งแต่เราคุยกันตั้งแต่เช้าแต่จนถึงจุดปัจจุบันเนี่ยการทำไฮไม่หนีที่1603นะ
อืม
สูงสุดใน1603เนี่ยเกิดขึ้นมาเช้าและตั้งแต่เช้าจนถึงตอนนี้เนี่ย
ค่ะ
มันมีลักษณะอย่างเดียวคือมีแรงขายอยู่ตลอดทุกชั่วโมงทุกนาทีเหมือนกัน
ค่ะ อืม
ครับผมครับ
ค่ะค่ะก็
ระวัง
ตอนนี้ก็รอไปนิดนึง
ตอนนี้ระวังอย่างเดียวฮะระวังอย่างเดียวก็เหมือนอย่างคุณม่อนบอกว่าอย่าเพิ่งทำอะไรกับนะ
ค่ะค่ะระวัง อ๋อพี่ก็ไม่ทำอะไรด้วย
ผมโฮฮะโฮในหุ้นในกลุ่มของ
ค่ะค่ะ
นั้นแล้วก็รอแต่พอ2 อาทิตย์แล้วเนี่ยพอ2 อาทิตย์เรียบร้อยแล้วเนี่ยคงจะมีการปรับพอร์ต ในกลุ่มอุตสาหกรรมบางกลุ่มอุตสาหกรรมครับ
อืมก็รอสัก 2 อาทิตย์แจ้งผลประกอบการให้เรียบร้อย
ในบางตัวหุ้น ฮะใช่ใช่ใช่ว่าขณะนี้ผมคิดว่าตลาดไม่ลงไปทันทีทันใดตลาดคงซึมไปแล้วก็ ขึ้นอยู่กับตัวหุ้นในแต่ละตัวแล้วก็รอขาย ในสัปดาห์หน้าจะมีการปรับขึ้นมาอีกระดับหนึ่งแล้วก็แต่ไม่ได้หมายว่าไปในขาขึ้นเลยนะ
ค่ะ
ตลาดอาจจะเป็นลักษณะขึ้นไปแล้วผมไปขายอยู่ตรงนั้นแล้วพอ2 อาทิตย์วันที่ 15 วันกลางเดือนแล้วเนี่ย15
ค่ะกลางเดือน
16 7เนี่ยนะครับกลางเดือนแล้วเนี่ยก็คงจะปรับพอร์ตใหญ่ครับ
อืมอืม ได้พี่สุเชษฐ์ค่ะขอบพระคุณมากนะคะ
ครับผมโอเคครับ ขอบคุณครับสวัสดีครับ
ค่ะเกาะติดสถานการณ์ให้กับทางด้านนักลง